นี่จักรยานใหม่ของเรานะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปขี่จักรยานกันนะคะ ว่า ขี่คนเดียวกับตอนซ้อนน้องนั้นจะเป็นอย่างไร น้องพร้อมไหมคะน้อง
พร้อมครับ พร้อมเหนื่อยครับ <laughs> ไปค่ะ
น้องไม่ได้ปั่นครับน้อง
น้องกลัวครับ กลัวตก
น้องปิดประตูด้วยครับ
โอ้ยโอ้ย เพิ่งต่อยหัวทุกคน นี่ค่ะ วิถีน้องนะคะ ต้องมาปิดประตูนะคะ ต้อง <laughs> ทำไมเราต้องถ่ายอะไรเยอะขนาดนี้ ต้องเลาะคล้องด้วยนะคะ อ้าวไม่ออก โอ้ย ล็อก ด้วย แอะ
เดี๋ยวพี่จะปั่นให้ดูก่อนนะ
คุณพร้อมไหมครับ Are you ready?
Yes
ไป
โอ้โห ชิลมาก
ไม่เป็นไร อยากเดินออกกำลังกาย
เขาจะกลับไปรับตัวไง เอ๊ะ
<laughs> ไปเลย โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าปั่นสองคนนั้นเป็นยังไง
ถ่ายที่ขาด้วยก็ได้
นี่นะคะ <laughs> มันไม่เห็นน่ะกลัวกล้องตก
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
อันนี้นะคะพี่สาวเรา นั่งกันอยู่สองคน
โอเค
พี่ขาเราต้องจับเบาะนะเนี่ยไม่กล้ากอดเดี๋ยวกลัวล้มนะคะ เราก็ใส่แมส safety อย่างดีนะคะ มาค่ะ พร้อมว้าว
มันก็จะงึกงักงึกงักหน่อยนะคะ
งึงงังงึงงังหน่อยเพราะว่าไอ้นี่เราเป็นระนาดเนาะ ถนนเราอะ ตอนนี้นะคะ เรากำลัง return กลับรถนะคะ โอ้ยมืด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  <laughs> โอ้ยทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้อุ้ยเกือบเลยเสียวเสียว โอ้ระนาดอึกอึกอึก เมื่อกี้เกือบล้มไปทีนึงแล้วทุกคน โอ้ ว้าวเนาะ
ปั่นจักรยานคนเดียว vs ปั่นสองคนนะคะ
รู้สึกปั่นคนเดียวมันดูแบบชิลๆสบายๆปั่นสองคนมันดูแบบถึงสักที โอ๊ย
ไหนตัว
อ้าว
เดี๋ยวล้ม ทำไมแมสเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่
ทำไมแมสเป็นอย่างนี้
คนมันมีดั้งอะนะ
นี่ วู้เราไปได้แล้ว เมื่อวานนี้นะคะ เราขี่แล้วเราเจ็บก้นมาก เพราะว่าฝนก็จะตกแล้วเราก็รีบ ที่จะไป Family Mart เพื่อซื้อไอติมนะคะ
ใช่
โดยที่ซ้อนนางคนนี้ไปด้วย
นี่นะคะเราปั่นได้แล้วทุกคน
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ น้องปั่นไม่ได้นะคะ วันนี้เราไม่ปั่นแล้ว เพราะว่า
เราเจ็บก้นมาก พี่เชื่อน้องปะเดี๋ยวน้องจะปั่นให้พี่ แล้วเราจะล้มไปด้วยกัน
ไม่เชื่อหรอก
นี่ทุกคนอย่ามาดูถูกคนอย่างเอยนะ เอยอะปั่นได้แล้วไม่เชื่อดูสิ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อก็ต้อง
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
คนที่เห่อจักรยานนะคะ ก็เลยเอามาอวดเฉยๆ
ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ
บ๊ายบาย ไม่เห่อเลยนะ แต่เช้าเลยนะ แต่งตัวเพื่อมาขี่จักรยาน
ไม่ค่อยโหดอะครับ
บ๊ายบาย ไปจริงๆละ
ไปละ